สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มิตรรักแฟนเพจ มื้อนี้นะคะ มีสูตรผัดพริกแกงไก่มาฝากจ้า ใส่ถั่วฝักยาว ก่อนอื่นเด้อค่ะเด้อ เฮาก็ได้ไก่มาจากตลาดแล้วเนาะ เฮาก็มาหั่นให้พอดีคำนะคะ แล้วก็นำไปลวกไปต้ม น้ำมันมันออก จากนั้นเฮาก็เตรียมถั่วฝักยาวไปหั่นไว้นะคะ ตามขนาดที่ต้องการเลยค่ะ พร้อมใบมะกรูด ต่อไปเฮาก็เตรียมพริกแกงลงไปผัดในน้ำมันนิดหน่อยนะคะ คั่วให้พริกแกงมันหอมๆ เลยค่ะ พอมันหอมเสร็จแล้ว เฮาก็เอาไก่ที่เฮาล้างน้ำเสร็จนะคะ มาลงกระทะเลย ใส่ให้เบิดเลยเด้อค่ะ ไก่ที่เฮาล้างไว้นะคะ บ่ต้องจ่งไว้เด้อค่ะเด้อ บัดนี้เฮาก็คั่วเลยค่ะ ไก่นะคะ ผัดคลุกกันกับไอ้พริกแกง ให้มันเข้ากันดีเด้อค่ะ ผัดให้มันทั่วกันเลย คลุกทุกชิ้นได้ยิ่งดีค่ะ เพราะว่ามันสิได้เข้าเนื้อเข้าน้ำกัน กะว่าแล้วว่ามันเข้าเนื้อเข้าน้ำกันดีแม่นบ่ค่ะ เฮารอเบิ่งก่อนว่ามันสิเข้าบ่ ถ้ามันเข้า ถ้าน้ำมันแห้งเกินไป เฮาก็ค่อยว่ากันอีกเทื่อนึง หลังจากนั้นเด้อค่ะเด้อ เฮาก็เตรียมใบบักกูดที่เฮาเตรียมไว้ละค่ะ ฉีกค่ะ ฉีกมันออก ใส่ลงไปเลยค่ะ ในกระทะ บ่ต้องใส่หลายเด้อค่ะ บ่ต้องตามคลิปก็ได้ แล้วแต่ผู้มักเนาะ ผู้มักอยากให้มันหอม เฮาก็ใส่หลายก็ได้ บ่มักเฮาก็ใส่นิดหน่อยก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความเหมาะสมของบ้านไผบ้านมันเนาะ จากนั้นเฮาก็เอาบักถั่วใส่เลยค่ะ ที่เฮาหั่นไว้แล้วเรียบร้อย ใส่ลงไปผัดนำกันเลยค่ะ เอาล่ะ เฮาก็ผัดไปผัดมาโคเลโคเลเข้ากันดีแล้ว กะว่าบักถั่วเนี่ยมันเปลี่ยนสีจักหน่อย ให้มีไฟแหน่เด้อค่ะ ถ้าไฟบ่ติดก็บ่สุกให้อีกเด้อ ต้องหมั่นเบิ่งไฟนำเด้อค่ะ ห่าแก๊สมันเบิด ถ้าน้ำมันแห้งหลาย บัดนี้ย้านเค็มเนาะค่ะเนาะ เติมน้ำลงไป น้ำเจ้าบ่ต้องเติมหลายเด้อ เติมพอสต๊อกน้อยๆ นี่ล่ะ อย่าเติมหลายตามคลิปเด้อค่ะ เดี๋ยวน้ำมันจะโจงเลง มันสิได้ปรุงใหม่ มันสิเปลืองเครื่อง เอาแค่ว่าปรุงตามใจปากเจ้าของ พอเฮาเติมน้ำแล้วแม่นบ่ค่ะ บัดนี้ละ เฮาก็ปรุงต่อ อันผู้ใดบ่มักผงนัวก็บ่ต้องใส่เด้อค่ะเด้อ บ้านนี่ก็สิมีผงนัวนิดหน่อย ซอสหอย ซอสฝาเขียว บัดนี้บ่กินน้ำตาลแม่นบ่ บ่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าผู้ใดขาดหวานบ่ได้ เฮาก็เติมลงไปค่ะ บ่ต้องจนหวานอ้อยต้อยเด้อ เอาพอดีพองาม หาคนอื่นเขากินนำบ่ได้ มันสิเลี่ยน เป็นบ่ เห็นบ่ค่ะ หน้าตาเป็นตากินบ่บาดนี้ โอ้ย เมื่อบักถั่วมันสุกแล้ว มันจะเป็นสีเขียวงาม เหมือนต้นข้าวต้นกล้าเฮานี่ล่ะ งามอ้อยต้อยเลย ให้น้ำมันเดือดแหน่เด้อค่ะเด้อ หมั่นเบิ่งไฟเด้อค่ะเด้อ สุกแล้ว